วันนี้เจอกันนะคะ2 ทุ่ม
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เจอกันนะคะ2 ทุ่ม
ยังไง โอ้ยโอ้ย สวยไหมพี่ๆสวยไหม ว้าย
มองเห็นไหม
ตื่นเต้นมากๆทางเราแบบตื่นเต้นสุดๆคนสวย
คนสวยมาแล้ว
ตกใจ สวัสดีค่ะ ยังไง โอ้ยโอ้ย
สวยมาก
สวยไหมพี่ๆสวยไหม ว้าย
มองเห็นไหม
ตื่นเต้นมากๆทางเราแบบตื่นเต้นสุดๆคนสวย
คนสวยมาแล้ว
ตกใจ สวัสดีค่ะ
ให้เราชิมกันนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ2 ทุ่ม ไปแล้ว บ๊ายบาย See you bye ให้เราชิมกันนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ2 ทุ่ม ไปแล้ว บ๊ายบาย See you bye.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ